อันนี้ก็มาปลาเห็ดเหลืองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเฮามาเก็บเห็ดเหลืองเด้อบัดนี้ เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ คือห้อยเขาเหยียบ เก็บเห็ดเหลืองพี่น้อง มันได้น้ำมันก็เลยเต็มเต็ม มันก็เลยเต็มมาเต็มมือเนี่ย โอ้ยอันนี้ยังหน่อยอยู่บ่เอา คนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องมือนี่ กำลังงาม ปลาเห็ดเหลือง โอ้แต่ห้อยเขาเก็บ ได้อันที่เขาบ่เห็นหรอวะ โอ้ย แนมถ้าแนม แนมบดีก็สิบ่เห็นหรอกพี่น้องจะเห็นมั้ย โอ้ย อยู่น้ำหยาหมด โกยหยามาก ออกยังเห็น ฉันก็บ่เห็น ความสะอาดอยู่บ้านกันแล้วกัน ซึ่งมันก็สิบ่เห็นนะพี่น้อง อยู่น้ำหยาหมด กำลังได้น้ำ งามคัก โอ้ยหักอีก เพื่อเขาเก็บบ่หมดแล้วก็สิเห็นเนี่ยล่ะ ป้าดพี่น้องจะเห็นน้ำข่อยบ่ เนี่ยเนี่ย อยู่พี่อีก อยู่พี่อีกอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เก็บบ่ถนัดดอกพี่น้อง อืม อยู่พี่เนี่ย กำลังน้อยๆกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น เห็นปะ เห็นน้ำข่อยปะ โอ้ โอ้ยก็เอาละพี่น้อง ไม่ใช่ได้มากอีกบ่บุ ทางนี้ทางนี้ เปิดหาว กำลังงาม มันได้งาม มันได้งามพี่น้อง จะเห็นบ่ล่ะ งามคัก เสยหาเอา ปลานี่เป็นปลาเห็ดเหลืองเลย หาหา โอ้ยนี่เด็พี่น้อง จะเห็นไป เนี่ย ห้ามค่ะ ตัดขา โอ้ยโอ้ยผู้ใดมาเก็บไป โอ้ผู้ใดมาเหยียบมุนเหมือดโอ้ ปาดนี่เด็ น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะ เห็นน้ำข่อยบ่ ตื่นเต้นน้ำข่อยบ่ ข่อยตื่นเต้นอยู่เด้อ ว่ามันหลาย อืมมันกำลังถอกกือหนึ่งฮะ โอ้เสือเอายาหมดออกมาเลย เพีย เพีย เห็นบ่ล่ะ งามขนาด เห็นเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งามคัก โอ้ยบานแห้ง มุนหมด น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งนี้ จนแก่จน พุ่น พุ่น ดอกง่ายให้ โผล่มาจากหญ้าหมด โผล่มาจากหญ้าหมด เฮ้ย ดอกงามเลย เฮ้ย ตัดขาหน่อยนึง ตัดขาอยู่บ้านก็ไปจักดอกพี่น้องเอ้ย ขอเก็บก่อนก็แล้วกัน หลายให้ เพิ่นได้น้ำแล้วเพิ่นออกเอาออกเอา ย่างมาส้นนี่ก่อนนะ ตาไล่น้ำข่อยล่ะ มีคนเขามาเก็บหรือเปล่า ไม่หยังดอกโซนี่เคยได้นะ โอ้ยนี่ดิพี่น้อง กำลังออกก็มีเนี่ย มัน น้อยๆ น้อยก็เอาละพี่น้อง คนบ่ได้มีรถมา อันนี้ก็เข้ากับผ้ามาจังไดมา โอ้ยหัก ตายแล้ว มึงเนี่ย ไปไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกละ ที่แน่ๆ กำลังขึ้นก็มีมึงเนี่ยนี่ สิเหยียบบ่ล่ะ หาพี่น้องหา หาหาน้ำกัน นี่ก็กำลังขึ้น ดอกใหญ่ๆใส่เข้าเอาไปแล้วล่ะ โซนนี้เคยได้นะ ก็เลยสิย่างมาเบิ่ง โอ้ยนี่ดิ นี่พี่น้อง เหลืองอ่ำลำ เนี่ย ดอกใหญ่ให้ เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ โอ้ยโอ้ย หุ่น หุ่นนะ ถึงโอ้ยอันนี้มันพลอยง่ายเนาะ เห็ดเหลืองมัน มันอันนั้นง่าย เนี่ยแนบมันดีๆสิ่งก็แนบบ่หู เห็นบ่ ดอกบักใหญ่นึง อืม เก็บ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  หลายขนาดพี่น้อง สิบ่ได้ตัดขาดอกพี่น้องเอ้ย ย่านได้เอาไปตัดอยู่บ้านอยู่ ถ้าห้อยเขาเอา ย่านได้เอาไปตัดอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ในน้ำ ย่านได้ไปทำความสะอาดอยู่บ้านอยู่ เก็บก้อนกันแล้วกัน หลายข้อ ต้องเบิ่งให้มันดีๆ อันอันอันกำลังออกก็มี ย่างมาทางนี้จัง นี่บ่ เคยได้อยู่นะแถวนี้ คือบ่เห็น อย่าตาลายน้ำข่อยเด้อ แต่ห้อยเขาเก็บพี่น้องเอ้ย โอ้อีกตกน้ำเลย นี่ เฮ้ยเขาได้ไปตัดขาอยู่บ้านอยู่ สิบ่ได้ตัดขาอยู่พี่ดอก ดอกนี่ค่ะ กำลังงามนะเหยียบบ่แล้วเว้ย นั่นเหยียบอยู่เด้อ หม่องมันเคยออกมันก็สิออกจังสิล่ะพี่น้อง เนี่ยอีกดอกนึง เห็นบ่ โอ้ ดอกใหญ่ให้ เบิ่งให้ดี ปาด เบิ่งเนี่ย ไม่ได้ใส่มีดดอก อันนี้ดอกน้อยอยู่บ่เอา เนี่ยเบิ่งหน่อยอีกจังหน่อย เฮ็ดอันนี้หาง่าย เฮ็ดเหลือง ถ้ามันได้น้ำมันก็สิ ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยๆกำลังออก วนอยู่แถวนี้แหละ เพื่อมันเห็น กลับไปต่อ แล้วค่อยพาเจ้ายางขึ้นไปทั้งพุ่น ได้ยินเสียงข่อยเว้าบ่บุข่อยก็เว้าค่อยให้เว้ย อักเก็บก็ว่าได้แล้วมั้งพี่น้อง <laughs> อักเก็บว่าซั่น อักเก็บอักเก็บ คือสิเห็นแต่เห็ดเหลืองเนาะ เห็ดอื่นนะเว้ย เห็ดน้ำหมากนี่อยู่เด้อ แต่บ่เอาเห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดอีหยัง นี่เห็ดอะไรเห็ดปวกฝรั่ง เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง เอาคือเก่า เอาส้มๆกันไป เห็ดกอเห็ดกอ งามบ่งามอยู่ เอาค่ะ หาหากันต่อจ้าเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นก็เอิ้นบอกข่อยเนี่ยล่ะ ซอยซอยกันหา เพื่อเจ้าเห็นเพื่อข่อยบ่เห็น ขึ้นมาทางนี้คือมิดแท้ คือมิดจิลีแท้บัด คนเขาเก็บหมด เก็บเก็บกันต่อจ้า โอ้ยงามคัก คือสิบ่ได้ตัดขาดอกเด้อพี่น้อง ยุ่งกระไร เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า หาหาซอยกัน เป็นจังสี่ออก โอ้ยเขาก็ยังเหลือให้ข่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยสักกระเบิง กำลังงาม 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 เนี่ย เห็นปะ อยู่น้ำหญ้า เธอเขาก็แนบบ่เห็น ปาดเบิ่งกัน ปาดเด็ดออก เธอเขาก็แนบบ่เห็น โอ้นี่ แปนแอนเตน โอ้ยยุง ยุงกระไร แปนจังสิเขาคือสิเก็บแล้วละมั้ง จริงอะแถวนี้ข่อยเคยได้อยู่เด้ ถ้าลงไปข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะลงไปเก็บข้างล่าง เนี่ยมึงมาแถวนี้ก่อน แถวนี้ว่าเคยได้อยู่นะ ไตน้ำใหม่ล่ะ เคยได้อยู่นะโซนนี้ มันจะหยาโมดหลายหายโอ้ยห้อยเขามาเลยล่ะพี่น้อง ถ้าสิมุนป่านนี้ คือสิบ่เหลือหอดข่อยดอก ผล คือสิบ่เหลือหอดข่อยดอก มุนคักแบบนี้ ข้าเอาไปกินแล้วล่ะ โอ้ มุนขนาดนี้คือสิบ่เหลือ บ่เหลืออีหลีละมุนป่านนี้ โอ้ย เบิ่งอันนี้หน่อยมันออก ข้างทางเก็บมันแน่จักหน่อย พี่ต้นเคาะ แถวนี้ก็เคยได้อยู่นะ เขามาเก็บกันแล้ว แถวนี้ก็หอดบ่มี นี่เด้อพี่น้องเห็ดที่ข่อยเก็บมางวดนี้ข่อยเก็บขี้ลายแห้งว่าก็ว่าเถาะข่อยเอามาทำความสะอาดอยู่บ้านซุเทื่อนี่ข่อยเก็บนี่สิบ่ต้องได้ทำความสะอาดเลยวันนี้มันมันมันหลายหลายข่อยก็ได้พาเก็บแต่จะถ่ายวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งอีก <laughs> ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ซุเทื่อนี่เก็บเห็ดก็ต้องเอาตัดขอกตัดขาเอาเชื้อมันถิ่มให้เห็ดมันออกเนาะ นี่ล่ะจ้ะผลงานที่ข่อยไปเก็บมาเด้อจ้ะเห็ดเหลืองหรือเห็ดแคนตาเลน